ธกส.แจ้งข่าวด่วนพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนผ่าน 2 โครงการ และธกส.แจ้งข่าวด่วนลูกค้าที่ยังคงไม่ได้รับการกระตุ้นเศรษฐกิจ หรือว่ารับเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทนะคะราวๆกว่า 40 ล้านบาทค่ะ ขอให้รีบดำเนินการตามนี้ 2 เรื่องเด่นจากทางธนาคารธกส.มีอะไรบ้าง พี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนไม่ควรพลาด พี่น้องประชาชนที่รับเงินผ่านทางธนาคารธกส.โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ตก็ไม่ควรพลาดด้วยเช่นกัน ไปติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารก่อนจะชวดสิทธิ์ในการรับสิทธิ์ผ่านโครงการต่างๆ จากทางธนาคารธกส.ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทุกๆท่านนะคะ วันนี้นันมีข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆ จากทางธนาคารธกส.ถือว่าเป็นการแจ้งข่าวด่วนสำหรับลูกค้าที่ยังไม่ได้รับการเติมเงินกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาท ที่เป็นกลุ่มตกหล่นในกลุ่มเปราะบางผู้สูงอายุ และก็ผู้พิการที่มีการรับเงินผ่านบัญชีพร้อมเพย์ของทางธนาคารธกส.ตอนนี้ยังโอนเงินไม่ได้ประมาณอยู่ที่ 40 ล้านบาทเลยนะคะคุณผู้ชมขอให้รีบดำเนินการตามนี้ค่ะล่าสุดทางธนาคารธกส.ออกมาประกาศให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบถึงโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทนะคะสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและก็คนพิการค่ะ ซึ่งธกส.ในฐานะของทางธนาคารได้มีการร่วมโครงการและก็เป็นส่วนหนึ่งสำหรับพี่น้องประชาชนที่มีการดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนและมีการโอนเงินไปแล้วนะคะ 4 วันรวด 25 26 27 แล้วก็ 30 กันยายนที่ผ่านมา ปรากฏว่าพี่น้องประชาชนค่ะที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงินก็มีเยอะนะคะ และตอนนี้เงินยังโอนไม่ได้อยู่ที่ประมาณ 40 ล้านบาท ซึ่งเกิดมาจากปัญหาสถานะทางบัญชีถูกปิดนะคะ ไม่มีความเคลื่อนไหวไม่พบบัญชีสำหรับผู้ที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงินในครั้งแรกรอบแรกผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แล้วก็ผู้พิการค่ะ จึงฝากประชาสัมพันธ์ถึงพี่น้องประชาชนนะคะ ที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงิน และมีบัญชีกับทางธนาคารธกส.ให้รีบดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชน ให้แล้วเสร็จก่อนวันที่ 16 ธันวาคม 2567 นี้นะคะ รวมไปถึงผู้พิการให้ดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 3 ธันวาคม 2567 โดยจะมีการโอนเงินอีก 3 ครั้งค่ะ ซึ่งจะเริ่มวันที่ 22 ตุลาคมนี้นะคะสำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ ในส่วนของการผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนกับทางธนาคารธกส.หากยังคงไม่ได้รับการโอนเงินจะมีการโอนซ้ำอีกครั้งหนึ่ง 22 พฤศจิกายน 2567 และครั้งที่ 3 22 ธันวาคม 2567 ธกส.ฝากข่าวประชาสัมพันธ์ด่วนมาถึงพี่น้องประชาชน ผู้ที่ดำเนินการนะคะ หรือว่ามีบัญชีกับทางธนาคารธกส.และยังไม่ดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนให้รีบดำเนินการเร่งด่วนเลยค่ะคุณผู้ชม จะได้รับการโอนเงินในวันที่ 22 ธันวาคม 2567 นี้ค่ะส่วนอีกหนึ่งเรื่องเร่งด่วนจากทางธนาคารธกส.ล่าสุดนายฉัตรชัยศิริไลนะคะ ผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าทางธนาคารธกส.
ตอนนี้มีการประชาสัมพันธ์ถึงพี่น้องประชาชนผ่านมาตรการ ในการพักชำระหนี้ลูกหนี้รายย่อยของทางธนาคารธกส เกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวน ใครที่มีความประสงค์อยากพักชำระหนี้ในระยะที่ 2 รีบดำเนินการเตรียมบัตรประจำตัวประชาชน ไปลงทะเบียนในการเข้าร่วมโครงการในการพักชำระหนี้ระยะที่ 2 กับทางธนาคารธกสตั้งแต่วันนี้นะคะ ไปจนถึงวันที่ 31 มกราคม 2568 ค่ะ เพียงนำบัตรประจำตัวประชาชนมาใช้ในการยืนยันตัวตนกับทางธนาคารธกสหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็จะมีการตรวจสอบคุณสมบัติ หากเข้าร่วมโครงการได้รับสิทธิ์ก็จะได้รับสิทธิ์แบบอัตโนมัติ ในการพักชำระหนี้ระยะที่ 2 นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปถึงวันที่ 30 กันยายน 2568 เลย ติดต่อได้ที่ธนาคารธกสทุกสาขาทั่วประเทศสำหรับมาตรการพักชำระหนี้ให้กับเกษตรกรรายย่อยนะคะ หรือว่าลูกค้ารายย่อยตามนโยบายของทางภาครัฐค่ะ เอาละค่ะ 2 เรื่องเด่นจากทางธนาคารธกสที่นำมาฝากในวันนี้นะคะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ